คือเมื่อ มีผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่าง ทางด้านภาษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ดินอากาศฟ้าภูมิประเทศอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ทำให้สื่อสารกันยาก นั่นสันติภาพของโลกก็เกิดขึ้นยาก เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง ขนาดภาษาเดียวกันดีเลย <laughs> สื่อกันไม่รู้ยัง <laughs> ยังคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย เพราะนั้นเอางี้ ภาษากลางๆก็มาอยู่กับภาษาถิ่นก็เลย เราตั้งสถาบันภาษาขึ้นมาเลยดีกว่า โดยชื่อโครงการในโครงการดวงตะวันสันติภาพโลก มีหลายๆภาษา ไล่ ภาษานี่เป็นประดุจน้ำ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดุจปลาที่ว่ายในน้ำเนี่ย เดี๋ยวคำสอนผ่านภาษาไป จะได้เข้าไปถึง เพื่อนมนุษย์ ที่ มีภาษา ที่แตกต่างกันออกไป จะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและสันติภาพโลกจะได้บังเกิดขึ้น นี่เลยจ้ะ ภาษาสเปนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เป็นหนึ่งในหลายๆภาษา ที่จริงครูผู้ใหญ่ตั้งความ ปรารถนาจะมีอย่างนี้มาตั้ง20 กว่าปีได้มั้ง แต่เพิ่งมาบรรลุเป้าหมายตอนนี้20 กว่าปี ก็วันเวลาที่ผ่านมาก็ ปัญหามีก็แก้ไป งาน ก็ทำไปบุญก็สร้างธรรมะก็นั่ง ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลา ให้กับ เกี่ยวกับเรื่องสถาบันภาษา พออายุมามากก็คอยไม่ได้แล้วต้องรีบลุยเลย